ราศีสิงห์
ราศีสิงห์เนี่ย นะ สัญลักษณ์คือ เจ้าป่า แล้วก็ เวลา คุณไปไหนนี่ ท่ามกลางฝูงชนเนี่ย เวลาไปยืนอยู่ในท่ามกลางฝูงชนเนี่ยเราจะรู้เลยคนนี้เป็นราศีสิงห์ มีความอะไร มีความสง่างามมีความโอ้โถงมีความเรื่องต่างตรงนี้บางคนเป็นไงรู้ไหม
สปอตไลท์มันส่องเหรอ
บางคนดัดผมเลย
อ๋อ
ดัดผมแบบเป็นให้เป็นเจ้าป่าล่ะ
อ๋อทำผมไปเลย
ตุ๊กติ๊กเอาเสื้อนี่นะครับ
ครับ
นี่ทำให้แบบดูเป็นเจ้าป่าเลยดูแบบ
ครับ
แล้วก็ เวลาไปยืนไปอะไรต่างๆเนี้ย
อ่า
ทำให้เขาแลดูโดดเด่น
ครับ
ราศีสิงห์เนี่ยนะคุณจะรู้เวลาคุณไปรู้เลย
เห็นน่ะมันโดดเด่นน่ะคนมันโดดเด่น
เอาโดดเด่นมันออร่ามันออกนะครับราศีสิงห์ตัวนี้เจ้าป่า
ครับเจ้าป่า
ไอ้เห็นไหมว่าตะดุกระดุมพระสาชาพันธุปุตตะ
ครับ
ปุตตะ ปุตตะแปลว่าอะไร
แปลว่าลูก
แปลว่าเด็กๆ
เด็กๆอ๋อจะมีความเป็นเด็กอยู่เสมอ
เจ้าป่าเนี่ยแต่ว่า
เออเว้ย
แต่คุณจะต้องเห็นตอนไหนรู้ไหม
ตอนไหน
คุณต้องแอบดู
อ๋อ
เวลาตกกลางคืนไม่มีใครยุ่งแล้วนะ ไปรื้อของเก่าเล่นที่เล่นโบราณเนี่ยมาเล่น
เอาอุลตร้าแมนออกมาเล่น
อะไรมาเล่นมันก็ไขลานเป็นรถไฟรถอะไร
อ๋อชอบแบบนั้น
ชอบแบบนั้น
ครับ
แต่เป็นคนขี้เล่นอะไรขี้เล่นแต่ว่าอะไรห้ามขึ้นหัว
จริง อ๋อ
เฮ้ย
อย่าลาม
อย่าละ นี่เพราะอะไรเพราะว่ามีความมีค่าของความเป็นเจ้าป่าอยู่
ยังไงเกียรติต้องรักษาไว้
ถูกต้องนี่นะครับคือคนเกิดราศีสิงห์ตัวนี้
ครับ นี่คือความเป็นสิงห์
ความเป็นสิงห์
แล้วตอนนี้ดาวราศี
ดาวราศีเกิดดาวเรือนเกิดเนี่ย
ไปอยู่ราศีธนูธาตุไฟเหมือนกัน
ไปอยู่ที่เนี่ย ก็ที่บอกฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะอะไรถ้าคุณไม่มีพื้น
ครับ
มันจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
ครับ
เคยไหมว่าดาวอาทิตย์เนี่ยคนเกิดราศีสิงห์ดาวอาทิตย์เนี่ยดาวราศีเกิด อันนี้เขาเรียกว่ารอบกลางวัน
ครับ
เนี่ยรอบกลางวันมีตั้งแต่นี้ไปอย่างนี้รอบกลางวัน
ครับ
เคยไหมเวลาพระอาทิตย์วนจากตรงเนี้ย
ฮะ
ไปยันเนี่ยนะ
ฮะ
ไม่มีกำลังเลย
อ๋อใช่ใช่
ยกเว้นอยู่แค่ราศีเดียว
ตรงนี้แหละ
ตรงนี้แหละที่มันมีกำลังนี่แหละครับอันนี้นะครับนี่เพราะฉะนั้นไอ้ถ้าไม่เข้าใจเห็นไหมจะฟังไม่รู้เรื่องแล้ว
อ๋อ ครับ
นี่ฟังเรื่องแล้ว
ไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรค่อยๆฟัง
ค่อยๆฟังเดี๋ยวรู้เรื่อง
เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง
เดี๋ยวรู้เรื่องนะครับอันนี้
ฮะ
ทีนี้ เวลาไอ้ที่ว่ารอบนี้ไม่มีกำลังมาก็มารอบนี้ที่ว่าอยู่ราศีธนูตัวนี้มีกำลัง
ครับ
เวลา ดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้อยู่ในภพปุตตะ
ครับ
ชีวิตเจ้าตาอยู่บ้านครูนะอยู่ภพปุตตะก็ชอบเสี่ยงชอบได้เสีย
ฮะ อ่า
ชอบเล่น นะ
มีโอกาสถูกหวย
นะ ชอบการเสี่ยงชอบผจญภัย
อ๋อ
มาอยู่กับดาวอังคารด้วย
ครับ
นะก็ต้องมือหวา
ก็ต้องมีแผนนิดๆ
นะเพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องมีอะไรกันก็มีอยู่อังคารเขาเรียกว่าโชคเลือด
นะ อ่า
ไอ้คำว่าโชคเลือดก็ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะต้องไป โดนอะไรแบบเลือดอะไรมากมายครับ
หนามเกี่ยวตะปูตำ
เขาโชคเลือดก็โดนทิ่มโดนตำโดนแทงได้อะไรได้
อ่า ครับ
เสี้ยนหนามก็ได้อะไรก็ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่เกิดเสี้ยนหนามได้อะไรได้โดยเฉพาะอะไรโดยเฉพาะวันที่11
11
เลือดตกยางออกได้อะไรได้
ครับ
นะครับที่11นะเพราะว่ามีจันทร์ดับอยู่ตรงนี้
ครับ
แล้วก็
ดับในตรงนี้ดับตรงอังคาร
ดับราคาก็พอดีเลยดีไม่ออกเลยดีไม่ออก
พอดีเลย นะฮะแล้วก็ในตียาง ตีไว้เนี่ยก็เป็นอาทิตย์ด้วย
เตะไป อาทิตย์ เนี่ยดีไม่ออกแล้ว
หนีไม่ออกเลย
หนีไม่ออกแล้ววันที่11นะ
นะฮะ
อยู่ตรงนี้ไปจนถึงวันที่ 14เวลาวันที่เท่าไหร่
ครับ 14
14นี่
ครับ
เวลาวันที่14เวลา 4:06 น.
ครับ
ดาวอาทิตย์ตัวเนี้ยดาวราศีเกิดดาวเรืองเกิดตรงเนี้ย
ครับ
ไอ้วนไปทั้งหมด12เรือน
ครับ
เนี่ย ไอ้ตรงนี้ตกน้ำ
อ่า
นะฮะ
ตรงนี้เข้าบ้านธาตุไฟ
ไอ้ตรงนี้อลิ
อ่า
ไอ้ตรงนี้ไอ้ไม่ใช่ไอ้นี่ปุตตะนะ
ปุตตะมาเข้าหลิ
มาเข้าอลิแล้วก็ได้ตำแหน่งนิด
ฮะ
ได้ตำแหน่งนิดไม่ใช่นิดได้ตำแหน่ง
ได้จุลจักร
จุลจักร
ครับ
จุลแปลว่าเล็ก
ฮะ
แล้วไปอยู่อลิด้วย
ครับ
เห็นไหมเป็นรอบเดือนที่คุณเนี่ยจะต้องอะไร
ยอม
เจียมเนื้อเจียมตัว
อ๋อ
นะครับ อะไรก็ผ่านทุกอย่างผ่านหมดทำไม
ให้ผ่านไปก่อน
หายผ่านไปก่อน
จำเอาไว้เฉยๆ
อย่าเที่ยวไป ใช้ดาวอาทิตย์ในการขับมันเกิดความคิดหรือว่า
อย่าไปอ้างเกียรติตัวเองตอนนี้อย่าไปอ้างตำแหน่งตัวเองตอนนี้มันไม่มี
นะครับ เรื่องเกียรติเรื่องศักดิ์ศรี พับเก็บใส่กระเป๋าไว้ นะครับพับเก็บใส่กระเป๋าไว้
เพราะเป็นเล็กๆทำตัวเล็กๆแล้วชีวิตจะดี ฮะ
ชีวิตไม่ใช่ชีวิตดีหรอกชีวิตจะอยู่ได้ง่ายขึ้น
จะรอด <laughs> ชีวิตจะรอดขึ้น
จะอยู่ได้ง่ายไงอยู่ได้ง่ายไง
อยู่ได้ง่ายขึ้น
อยู่ได้ง่ายขึ้น เอาละ ทีเนี้ย มันก็อยู่ของมันอย่างเงี้ย
ครับ
ไปประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งนะครับอันนี้ก็
อยู่ลำพังเลยอยู่ไปเดือนหนึ่ง
นะแต่คุณต้องเจอจันทร์ดับวันที่11ก่อน แล้วก็ไปทีหนึ่งก็หลังจากที่ 4แล้ว
พอจันดับก็หนีเลยจันดับก็หนีเลย
เพราะฉะนั้นนี่จริงๆแล้วทำอะไรดีที่สุดอย่างเงี้ยอยู่ในภพอริอย่างเงี้ยนะ
ทำอะไร ครับ
สวมครัวจะเปรียบวิเวก
ไปถือศีล
ไปถือศีลมีเงินเที่ยวต่างประเทศ หรือไปทำเรื่องที่ตัวเอง
อยากทำมานานแล้ว
อยากทำมานานแล้วไม่ได้ทำนี่ก็ได้นะครับอันนี้นะ
เล่นอุลตร้าแมน <laughs>
นี่ก็ไปวัดกันไปบวชแล้วก็เล่นอย่าให้ใครเห็นนะเดี๋ยวเขาจะมาว่าไอ้นี่พระ
ไปวัด <laughs> เดี๋ยวเขาจะรอเนาะ
นี่นะนี่ นะครับอันนี้ก็คือ
ในตัวเอง
ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนี่ย
การเงินเป็นไงครับอาจารย์
นะฮะ ดาวการเงินวันหลังจากวันที่28ไปแล้ว
ครับ
28 ธันวาคมไปแล้ว
28ถึงวันที่6 มกราคม
ถึงวันที่6เนี่ย เจ้าชะตาเนี่ยมีความโชคดีทางการเงิน
ครับ
ทำไมถึงโชคดีเพราะดาวการเงินตัวนี้มันเดินถอยหลังมาเจออะไร
ฮะ
มาเจอการงาน
แปลว่ามันจะเป็นเงินเก่าๆโครงการเก่าๆที่ทำไว้จะกลับมาใหม่
นี่
แล้วเปลี่ยนเป็นเงินให้
ถูกต้องนี่นะครับแล้วก็
อ๋อ ครับ
บางทีไอ้งานตัวเนี้ย
ฮะ
แล้วเงินตัวเนี้ย
ฮะ
สร้างบ้านสำเร็จเลย
อันนี้พลิกชีวิตเลยเหรอ
พลิกชีวิตเลยทีเดียวดอกนี้ดอกเดียวตั้งแต่วันที่28ถึงวันที่6เท่านั้น
ครับ
พลิกชีวิตเลย
นี่คืออสีติธาตุ
อาศีติธาตุ
อิทธิพลมันใหญ่อย่างนั้นนะ
ใหญ่อย่างนั้นเลยพลิกชีวิตเลย
ครับ
ได้บ้านได้รถด้วยนะได้งานด้วยนะ
เพราะไปอยู่ในพันธุ
อะไรการันตี
อะไร
อะไรการันตีอะไรการันตี
อยากรู้เหมือนกันว่าอะไรการันตี
วันที่1 พฤษภาคมพันธนี้การันตีว่าเรื่องจริงนะที่พูดมาเนี่ย
อ๋อ
อ้าวนี่มันมาเล็ง มันไปอยู่ในเรือนเล็งแต่อันนี้ไม่เกี่ยวมันไปแต่พูดให้ฟังว่า
ครับ
พระรหัสตัวนี้วันที่1เนี่ยการันตีว่าได้งานจริง
ครับ อ่า
ได้บ้านจริง
ครับ
ได้เงินจริง
อืม
เงินงาน
บ้านเมีย
บ้าน รถมีไม่ใช่เมียมันจะ
ไม่เกี่ยวกับเมีย
ใช่นะ
อสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์
อาหารริมทรัพย์ นะอันนี้นี่ การันตีเลยว่าวันที่1 พฤษภาเนี่ย
ครับ
ได้จริงนี่นะได้จริงนะครับ
อ๋อฮะ
ถ้า ทำไมถึงว่าจริงๆแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันแฝงเรือน
ครับ
มันแฝงเรือนเข้าใจว่าแฝงเรือนไหม
ฮะ ไม่เข้าใจเอาต้องดูอันนี้ขนาดผมก็ไม่เข้าใจ
ที่แฝงเรือนก็อย่างที่บอยฟังเห็นไหมเจ้าของบ้านมันเป็นดาวอะไรดาวอังคารมา
ดาวอังคาร
แล้วนี่ดาวอังคารมา
ดาวอังคาร
มันเจ้าของบ้านเดียวกันไหม
อ๋อเจ้าของบ้านเดียวกัน
เขาเรียกว่าแฝงเรือน
อ๋อลึกอีกนิดนึงลึกอีกนิดนึง
ลึกอีกนิดหนึ่งนะครับดาวแฝงเรือน
ฮะ
นี่นะครับดาวแฝงเรือน
อ๋อดาวแฝงเรือนแบบนี้
ก็ต้องนะครับแล้วก็อะไรการันตีอีก
ครับ
วันที่เท่าไหร่นะ
7
7
วันที่7 มกราคม
7 มกรา ได้วันที่ถึงวันที่6 27ถึงที่6นะได้นะ
ครับ
วันแรกเดือนกัน
อ๋อ
อังคารกับพฤหัสแรกเดือนกันด้วย
อังคารพฤหัสแรกเรือนกัน
อ้าวนี่นะครับไอ้นี่ นะครับอันนี้นะครับเพราะนั้นนี่ การันตีเลยว่าต้องได้อะไร
ได้บ้าน
ได้บ้านได้รถ
ได้รถ
ได้งานได้เงิน
เงินนี่ได้แน่ๆ
นี่ นะ
เงินนี่ได้แน่ๆ
เงินงานบ้านรถพิมพ์ไปเลย
อ๋อเงินงานบ้านรถนะฮะ
ราศีอะไรราศีสิงห์
ราศีสิงห์เขาเรียกว่าอะไรดี ได้ งานทำให้มีเงินเปลี่ยนชีวิตตัวเอง
ได้เงินงานบ้านรถนะอย่าลืมนะ
เงินงานบ้านรถ
มัน
ไม่ลืมจดแล้วรู้เรื่อง
รู้เรื่องป่ะเนี่ย เงินงานบ้านรถ
ครับ
แล้วก็ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับคู่ เวลาพูดถึงเรื่องคู่ทีไรเนี่ย
นะ
น้ำตาเราจะไหล
น้ำตาไหลทุกที
แต่ไม่เป็นไร คนเราเนี่ยไม่คนเราทุกครั้งไม่ได้โหดร้ายคนเราทุกครั้งไม่ได้แย่เสมอไป
ครับวันที่2 มกราคม
ถูกต้อง เนี่ย วันที่2 มกราเนี่ยเห็นไหมอาจารย์บอยรู้ใจมันต้องวันที่2ไปพูดเรื่องอื่นได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้เรื่องนี้
เราต้องพูดเรื่องนี้
ครับ
ไอเราคิดจะพูดเรื่องนี้แต่แกพูดก่อนเราเห็นไหมเนี่ย
เอาเหรอแย่งกันพูด
ไม่ได้พูดว่า
<laughs> เสริมกัน
มันใช่คือคนเราถ้ามันถูกต้องเนี่ย
ครับ
ตำรา หรือว่าวิชาการถ้ามันถูกต้องเนี่ยมันต้องเหมือนกันมันจะมาขัดกันมันเป็นไปไม่ได้
ถูกครับ
เนี่ย เวลาวันที่2มกรา
ครับ
คนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ตัวนี้
ฮะ
เรื่องแฟนดีมากไหม
โคตรดี
โคตรดีใช่ครับโคตรดี
ต้องใช้คำว่าโคตรดี
เนี่ย คุณใช้ภาษาถูกต้องนี่แหละ
นะ
ดีมากกับโคตรดีไม่เหมือนกันนะ
โคตรดีนี่มันเห็นชัดนะ
อ้าวฟังแล้วไอ้มันเรื่องจริงนี่ว่ามันโคตรดีเนี่ยคุณไปเชื่อคุณลองดู
ฮะ ต้อง ดูสีหน้าด้วยนะ
คุณดู
โคตรดีอ่ะเนี่ย
คุณไปลองดูว่าจริงหรือเปล่า
ครับ
นะครับวันนี้ คือพูดคำเดียวอะไม่มีคำพูดอื่นนะเรื่องแฟนเป็นยังไง
อธิบายยังไงอ่ะโคตรดี
โคตรดีแค่นั้นแล้วจบแล้วเรื่องแฟนนะครับอันนี้นะ
นะครับ
แล้วก็ เรื่องงาน
เรื่องงาน
เห็นไหมดาวพระศุกร์เนี่ยดาวการงานตรงนี้ปอเปียปอเปีย
ฮะ
แล้วก็เวลาวันที่28ปุ๊บกลับมาได้งาน
28 ธันวาคมไปจนถึงวันที่6 มกราคม
นะ งานทำให้ได้เงินได้งานได้บ้านได้รถ
ครับ
แล้วก็วันที่เท่าไหร่
วันที่7
วันที่7แล้วก็วันที่เท่าไหร่
18
วันที่18นี่ วันที่18เนี่ย
ครับ
อะไรก็ไออะไรบอกว่าเรื่องงานเนี่ยฟุกอีกแล้ว
ราชาโชค
นะฮะ
ไอ้จุ
ไอมหาจักร
ลจักรมหาจักรมหาจักร
มหาจักรมหาจักรมหาจักรนะฮะนี่ เป็นมหาจักร
ครับ
อยู่กลางคารก็ไอเพื่อนรักไอ 6 กับ
ฮะ
4เพื่อนรักไอ้นี่คู่หวานเลิฟ
คู่หวานเลิฟ
นะฮะนี่
แหม
มันการันตีเพราะนั้นนี่ราศีสิงห์นี่
คู่หวานเลิฟ ครับ น่าอิจฉา
ในรอบเดือนมกรานี่
น่าอิจฉา
ได้ฉามากนะ ดีทุกอย่าง
ครับ
นะครับดีทุกอย่าง
ยกเว้นวันที่11วันเดียว
ยกเว้นวันที่11วันเดียว
ครับ
นอกนั้นดีหมดเลย
ฮะ
นี่นะครับอันนี้การันตีครับอันนี้นะครับ
ครับ นะทุกมานานนะเพราะโอ้โหตอนที่ดาวเดินอย่างนี้นะโอ้โห
ครับ
ทรมานทรกรรมเหลือเกินตอนนี้คุณหลุดแล้ว
ทุกอย่างดีหมดนะยกเว้นตัวเองนะตัวเองต้อง
ยกเว้นตัวเอง
แต่ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนะ ต้องอ่อนน้อม
ไม่ใช่ว่าได้มาแล้วเหลิงนะไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้
นะต้องอ่อนน้อมตนนะครับ
ครับอ้าวราศีสิงห์ครับผ่านไป